ไหน ม่วง โอ้ มีลูกสีขาวสองตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family วันนี้อยู่บ้านสวนครับ ก็ว่างๆก็กับป้านึกจะทำไก่อบฟาง
ครั้งแรกเจ้า
ครั้งแรกไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า วัตถุดิบของเราก็มีไก่หนึ่งตัว แล้วก็
เบียร์หนึ่งขวด
เบียร์ หนึ่งขวดสำหรับ
แล้วก็กองฟางหนึ่ง
กองฟาง ครับ ลองดูกับป้านึกว่าจะสำเร็จไหม นะครับ คอยติดตามครับ ไก่อบฟางบ้านสวนครับ
ไปเริ่มอบกันเลยเจ้า
ครับ อันดับแรกครับ เปิดเบียร์ก่อนครับ เห็นเขาทำในคลิปนะครับ ลองดูสูตรป้านึกกับลุงเริญนี่ เดี๋ยวเราทดลองนะ ทดลอง ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะเอาไก่
ไก่มา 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 เหตุผลที่ใช้เบียร์นี่นะครับ มันจะพุ่งขึ้นมา
ห้อยนั่นนะห้อยนะบ่ต้องเอา
ทำให้ไก่ชุ่มฉ่ำครับ
มุด
นี่ เสร็จแล้วก็
เอาฟาง
ปี๊บใส่ลงไปเลย
ว่า ฟางเหรอ <laughs>
ปี๊บใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาฟางโปะแล้วก็จุดไฟ กันฟิว การมันฟิวเราก็จะถมนิดนึง เพื่อให้ความร้อนมันอยู่ข้างในนะครับ อบไก่บ้านสวน โอเค หนึ่งท่อนสุกไหมป้านึก
โอ้สุกจ้ะ
สุกเนาะ
ฟางอัดแน่น
น่าจะลองประมาณ3 รอบ3 รอบแล้วค่อยเปิดดู ถ้าเกิดมันไม่สุกเราก็ใส่เข้าไปอีกแต่ถ้ามันไหม้แล้วมันแก้ไขไม่ได้ นี่คือฟางที่อัด
คิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วกำลังก็ได้เนี่ยมาเนี่ยปีนี้นะเจ้า
ปีใหม่ปีใหม่ ต้นปีเราลองกินไก่อบฟางดู
ว่าต้องยุ่ยก่อนกะ
ยุยยุยยุย ป้านึกจะไม่หมักไก่นะครับแกกลัวเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะดำมันจะ สีไม่สวย ค่อยไปจิ้มกับน้ำจิ้มเอา ป้านึกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้หมัก พอไหมหนึ่งกอง
พอก่อนเพราะว่าเขากลัวเขาเนี่ยในบ้านเดี๋ยวไปเติม
ค่อยเติมเอาเนาะ หนึ่งรอบสองสามรอบ
ยิงไปไกลๆ
น่าจะสามรอบเนาะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวลุงไปเอาไฟแช็กแป๊บหนึ่ง ฟางก็จะมีความชื้นครับ ติดยาก เพราะมันเป็นฟางอัด เริ่มแล้วไก่อบฟางบ้านสวน อบฟางอบฟาง เสียงดังปุ๊กปุ๊ก มันต้องไหม้ทั้งสองด้านนะ เดี๋ยวจะสุกไม่พร้อมกัน ก็จะมีควันหน่อยครับ โอเคแล้ว
เนี่ยคล้องไป ก็ คล้องนี่ไป
เดี๋ยวให้มันไหม้ก่อน
ว่าเดี๋ยวก็จูดอีก
ไม่จุดแล้วนี่แม่ยีไว้เลย มันแน่นนะไก่ ฟางนี้ แน่น
แต่ดีแล้วจุ่มๆมันจะไม่ไหม้จ้า
ก็ไหม้ช้าๆ สุกไปเรื่อยๆ ไก่อบฟาง สูตรบ้านสวนพะเยา เราก็จะใส่ฟางวนไปครับน่าจะตกประมาณ3 รอบครับ ค่อยมาดูว่าสุกไม่สุกไม่สุกเราก็ใส่ฟางเข้าไปอีก แต่ไม่อยากให้ไหม้ครับถ้าไหม้มันแก้ไม่ได้ เสียงดังปุ๊กไม่รู้ว่าขวดเบียร์ล้มหรือเปล่า ถ้าเราตั้งไม่แน่น
ถังมันโดนความร้อน
จ้ะ อ๋อมันเลยลั่นใช่ไหม
มาอีกหนึ่งมัด
มาอีกหนึ่งมัดครับป้านึกกลัวไม่สุก ไม่ดูก่อนเหรอใส่เลยใช่ไหม
ไม่ เราไม่ดู
มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจมันสามหบใหญ่ๆ
โอเคโอเค ตามนั้น
เป็นอย่างมาเอามีดมาด้วย
เชือกนี่เหนียวมาก โอเค
เป็นอย่างมาเอามีดมาด้วย
มาทำไม นี่ไง ดึงออกหนึ่งมัดก็โอเคแล้ว เออนี่แห้งดีว่ะ เหยียบป้านึกเหยียบ ไว้เก็บไว้
เขาปลูกได้กี่ปีแล้วก็3 โหบอ่ะ <laughs> อันนี้โหบที่3พอโหบที่3แล้วเขาจะเปิดเลยเจ้า ใส่อีกโหบที่3อ่ะใส่น้อย
นี่เหรอ ไก่ตัวนิดเดียวนะ
เดี๋ยวเขาทดลอง
เราคาดว่า น่าจะสุกแล้วนะครับ แต่ฟางก็ยังร้อนอยู่นะเนี่ย ก็จะอบไปเรื่อย เนี่ย โหยังร้อนอยู่เลย มาลุ้นกันครับว่า จะสำเร็จหรือไม่
เอาผ้าก่อนนะ ออก
ที่คีบเหรอ ความร้อนเขายังอบอยู่ ถ้าไม่สุกเราก็อบต่อได้ ไม่มีปัญหา ตอนนึกเอาที่คีบมาก่อน มาลุ้นกันครับ งั้นก็อบต่อได้ มาป้านึก
เอากี่คลิปสองอัน
ลุ้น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  ลุ้นกันนะครับ
ดึงขึ้น
ว้าว โอ้ถ้าใส่อีกไหมเห็นไหมด้านนี้พอดี โอ้โห ไม่ ชุดที่บดฟ่อนนะพอดี
เออใช่
ดูด้านนี้ด้านนี้พอดีครับด้านหลังนี่
เราทำอีกทีเราต้องมี ก้อนเดียว
ก้อนเดียวสุกพอดี อันนี้ไฟเยอะเกิน โอเคครับยังกินได้อยู่
โอ้
ฟึบ โอ้โหนี่ครับ โอ้จริงๆเราใส่เครื่องในเข้าไปก็พอดีเลยนะเนี่ย น่ากินครับ ไปติดตามป้านึกทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยครับ โอเค
เราจะเคี่ยวกับน้ำตาลกับมะขามส้ม ขามเปรี้ยวของเราเนี่ยนะเจ้า เนี่ยเผื่อข้างหน้าตัว ปิดไฟแล้วใส่พริกป่นลงไปเจ้าเอาปรุงรส รอน้ำจิ้มเขา เย็นปะนะเจ้า มันได้ค่อยใส่ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีของเราเจ้า มาใส่น้ำจิ้ม
กินข้าวเที่ยงด้วยกันครับ เมนูแสนอร่อยของลุงเริญวันนี้ ไก่อบฟาง ก็ได้กินครึ่งหนึ่งไม่ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับ น้ำจิ้มรสเด็ดป้านึก แจ่วมะขาม รสเปรี้ยวล่ะมีปลาดุกทอดเสิร์ฟลุงเริญ ตำส้มตำครับ มื้อเที่ยงแสนอร่อยมากินข้าวน้ำกันครับ โอ้เนื้อร่อนเลย ร่อนเลยร่อนเลยป้านึก ส่วนที่ไหม้ก็อย่ากินนะ โอ้ข้างในพอดีเลยเอา
อ้าว
โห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 
โอ้โห ยังร้อนอยู่นะเจ้า
กรอบกรอบนอกนุ่มในครับ โอ้สำเร็จสำเร็จ
จิ้มมะขามเปียก
เรารู้สูตรแล้ว มาครับ ลองน้ำแจ่ว ตอนแรกป้านึกไม่กล้าตามน้ำแจ่วไว้ ได้ความเปรี้ยวของมะขาม อันนี้ส้มตำฝีมือลุงเริญครับ เรื่องส้มตำป้านึกยอมแพ้ลุงเริญ
ตำบ้านๆนะเจ้า ไม่ได้ตำให้พอ <laughs> อืม ล้ำ ไก่อบโอ่ง
ไก่อบฟาง
เออไก่อบฟาง
จองตูดก่อน
อู้พีชนะเจ้า
จองตูด
<laughs>
กินได้อยู่ แซ่บๆครับ ความนุ่มน่าจะได้จาก น้ำเบียร์ที่เขา พุ่งขึ้นมา ตอนสุกแล้วเนี่ย น้ำเบียร์เหลือครึ่งขวด โอเคครับ
แหมรอบ จะยากพอจะยากให้พอแหมรอบหนึ่งเจ้า
น้ำจิ้มป้านึก
รอบนี้สำเร็จไปครึ่งหนึ่ง
โอเค อร่อยอร่อยครับแซ่บๆครับ
นุ่มๆ
ข้างในนี่จะเป็นสีไหม้ครับแต่ข้างใน <coughs> ด้านในสุกพอดีครับข้างนอกจะเป็นสีไหม้ จิ้มครับน้ำจิ้ม
ตับอยู่ข้างในครับป่ะ
หก
ส้มตำลำ
ดูตับหน่อย สุกพอดีครับ สายๆ มาร้อนเนาะ
ร้อนมากนะวันนี้
เช้า 15 องศา แต่วันนี้ร้อนไวครับ คำใหญ่ๆ ครับ ตำบักหุ่งครับ คลิปนี้ก็กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับ ขอลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอาหารเมนูเด็ดๆ หยังมาฝาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครั
บ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย